ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ปิดท้ายลักยิ้มวันนี้ครับเพิ่งจะผ่านวันสุนทรภู่มาไม่นานนะครับเก็บตกกิจกรรมที่โรงเรียนแห่งนี้เอาเด็กๆมาแข่งขูดมะพร้าวกันครับ นี่ มองออกไหมฮะว่าคนไหนแข่ง <laughs> คือกองเชียร์แน่นมาก กองเชียร์ขึ้นไปบนเวทีด้วยข้างล่างก็มีนะครับเด็กแต่ละคนก็แต่งตัวกันมาแบบจัดเต็มนะฮะเอาตัวละครในวรรณคดีที่ตัวเองชื่นชอบเลย
ครับ
แล้วก็มาแข่งขูดมะพร้าวกันใช้กระต่ายขูดมะพร้าวด้วยนะ
เออ
มันยากนะ
เก่งนะ เก่งนะสมัยเนี้ยหายากนะ
โอ้ เนี่ย ใครขูดได้เยอะกว่าก็ชนะไปนะครับนี่คือสีสันกิจกรรมวันสุนทรภู่ที่โรงเรียนบ้านบ่อหินอำเภอละงูจังหวัดสตูลครับ
เออ ครับ ขูดสนุกแบบนี้แล้วฟังฟันกระต่ายด้วยนะ
ค่ะ
จะบาดมือเอาอ่ะ
ใช่
ใช่ ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวช่องวันเข้า